สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาดูฟุตบอลไทยแหละครับเดือดกันต่อนะครับก่อนพักเบรกทีมชาติโอ้โหลูกนี้ปูเชษเกือบไปครับต้องบอกว่าน่าสนใจเลยครับจังหวะนี้นี่เกือบไปครับอ้าวยังไม่ได้ครับเมืองทองวันนี้เจอกับทางด้านของกาญจนบุรีนะครับแล้วโอ้โหแคมเปอร์ฮะอ้าวแล้วทิสตองโดมาตรงนี้ได้อีกทิสตองโดไหลมาให้กับคะคณะคะคณะม้วนหาเพื่อนแล้วเมลวินโอ้ยชนเสาโอ้ยได้ไหมโอ้โหต้องบอกว่าเมืองทองนี่ภายใต้การคุมทีมของพี่อ้นรังสรรค์เนี่ยเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปว่าดีนะเออแล้วใช้ตัวที่ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้ออกมาประมาณนี้ได้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะเออฟอร์มการเล่นหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ดีแต่ว่าเท่าที่มีเนี่ยพี่อ้นทำก็ใช้ได้คือเก่งเรื่องการทำทีมลักษณะนี้มากๆนะครับแล้วก็จัดตัวส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยนะครับแล้วโอ้โหแหมถ้าเข้าไปนี่จะเป็นประตูที่สวยมากๆนะครับจังหวะนี้ครับอ้าวแล้วมาตรงนี้ต่อครึ่งหลังแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเมลวินจริงๆด้วยครับเมลวินลอเรนเซนนะโอ้โห คืออยู่ที่ไหนไม่ดีไม่รู้แต่อยู่เมืองทองดีมากเลยครับโอ้โหเมลวินลอเรนเซนครับเอาแล้วดรีกีไม่ธรรมดาครับก็เคยค้าแข้งอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วครับคือต้องยอมรับว่าของแท้ของแท้ดูกระดกมาตรงนี้ครับโอ้โหหม่งเข้าไปเรียบร้อยครับ ดูกันอีกทีหนึ่งจ่อเหมือนกันนะอย่างนี้ก็ประมาณว่ากึ่งกึ่งจ่อเหมือนกันนะครับอ้าวหนึ่งศูนย์แล้วจะหมดเวลาแล้วครับมีหวังไหมพลังการอ้าวหลุดมาอีกแล้วแล้วจะโดนไม่โดนแล้วโดนไม่โดนแล้วยิงครับโอ้โห ดูวาวครับ โอ้ไม่รู้ยังไงยิงก่อนครับเป็นตัวสำรองที่เพิ่งจะลงมานะครับแคนนันดูวาว ไม่ล้ำนะเนี่ยใช่ไหม คือได้อยู่นะแต่ว่ายิงไม่ไม่เข้าไงนะครับยิงไม่ดีเองยิงเบาไปเอาเปิดเกมมาครับอาร์มิกริมส์แล้วขึ้นมงโฉบครับเมลวินแล้วมาตรงนี้ได้ไหมสกิดเอ้าแล้วยังไงมาเข้าทางปืนโอ้โห เสร็จเลยครับกรวิทยาสาครับมายังไงไม่รู้ครับเข้าเฉยแต่จานบอกว่าเช็คก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันโอ้โหแล้วเช็คมาไม่ไม่ล้ำนะอย่างนี้ไม่ล้ำนะครับได้นะเออ วี เอ อาร์ room เนี่ย checking มาแล้วนะครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำครับอยู่ข้างหลังฮะ ได้ครับเรียบร้อยครับเมืองทองปราบน้องใหม่เลยครับน้องใหม่นี่อาการหนักเหมือนกันนะตอนนี้นะครับต้องบอกว่ารอแร่แล้วแล้วดูอีกคู่หนึ่งครับเชียงรายเจอกับบุรีรัมย์โอ้โห หนึ่งศูนย์ เลยครับนาทีที่ยี่สิบครับโรเบิร์ตซูสโอ้โห คือบุรีรัมย์มานี่จริงๆเกมนี้ผมก็นั่งดูอยู่นะว่าเล่นอึดอัดมากไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่เซตไปเซตมาปั้นไปปั้นมามันยากมากในการเจาะเข้าทำนะครับแต่บุรีรัมย์เขาก็หาจนเจอนะแต่มันแค่ไม่ได้แบบเหมือนกับว่ามาแล้วแบบหาได้เลยมารัวๆเกมมันเหนียวนิดนึงแต่สุภชัยเปิดลูกนี้มาเนี่ยต้องบอกว่าผู้รักษาประตูเนี่ย ออกมาพลาดแล้วครับลูกนี้ต้องต้องบอกว่าพลาดนะครับเอ่ออภิรักษ์วรวงศ์ครับก็เจอโรเบิร์ตซูดซัดเข้าไปลูกนี้โล่งมากครับโล่งมากโอ้โหเนี่ยจ่อขนาดนี้คือเหมือนมอบทองเอ่อโชคสองชั้นนะมีทั้งทองมีทั้งเพชรนะครับวิบวับแวววาวไปเลยอ้าวแล้วตรงนี้สนุการแทงมาแล้วได้ไหมได้ครับโอ้โห หนึ่งหนึ่งครับโอ้โหเจ้าบ้านเอาแล้วมาเหมือนกันมาเหมือนกันจังหวะดูนี่ก็บอกว่าเฮ้ยช็อกเหมือนกันนะยิงดีนะครับแล้วก็แทงสวยมากนะครับสนุการถิ่นจอมเนี่ยแทงมาปุ๊บโอ้โหคัดเลยคัดเลยนะฮะแล้วจังหวะยิงนี่เอี้ยวมาแล้วลูลี่ครับเออ โอ้โหยอดเยี่ยมครับแฟนๆเชียงรายนี่ก็เฮกันข้างหลังสแตนโอ้โหแล้วแทงดีด้วยแล้วจังหวะยิงกับผมว่าเฉียบยิงประตูพรีเมียร์อย่างเงี้ยเออนะครับเอี้ยวแล้วก็ยิงเลยนั่นเองนะไม่ต้องคิดเยอะยิงแบบนี้นี่เข้ามานักต่อนักแล้วนะครับ เอาครับจังหวะนี้เชียงรายเปิดมาแล้วยังไงได้ไหมได้ไหมโอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้วเอายังไง มาตรงนี้ครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์ครึ่งหลังมา ล็อกโอ้โหสูดสูดโคตรเทพเลยล็อกขนาดนี้นี่ไม่มีใครเข้าได้ครับล็อกแน่นมากครับโอ้โหเข้าเลยแซนดี้วอลดูไปดูมาเพลินจากจังหวะล็อกเข้าเฉยครับคือบุรีรัมย์วันเนี้ยคือต้องบอกว่าด้วยคุณภาพนักเตะมันโหดมากไงนะครับมันดีมากโหดมากจึงมากก็นั่นแหละครับโอ้โหแซนดี้วอลมาปุ๊บก็ยิงปั๊บอะครับนักเตะตัวไหนที่แบบบุรีรัมย์เพิ่งจัดมาเนี่ย ของจริงของแท้หมดนะ โอ้โหเสียบนะครับเสียบเสยใต้คานไปเลยนะถึงตรงนี้ยากแล้ว เชียงรายนะครับโอ้โหเจอผู้มาเยือนขึ้นนำได้ในช่วงครึ่งหลังนี่ก็ต้องบอกว่า เป็นอภิมหายากคูณสองนะครับแซนดี้วอลครับ แต่เวลาเหลือเยอะครับมาเชียงรายหักมาแล้วล็อกสวยจะยิงไหมยังไม่ยิงโอ้โหออกไปเยอะออกไปเยอะแต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยมันมีดราม่าจังหวะ ศอกธีราทรนิดนึงนะครับมันมีจังหวะศอกธีราทรนิดนึงเนี่ยดูดูมั้งนะครับน่าจะโดนสองเหลืองแล้วก็ถูกไล่ออกไปแต่คือแบบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าแบบเอ้ยมันทำอะไรมันมีผูกแบบมันนิดนึงอ่ะเนี่ยนะครับเอาจริงมันก็ไม่นิดนะมันชัดนะชัดมากๆนะครับผู้ตัดสินก็ไม่ลังเลแล้วครับชี้แล้วก็สั่งเลยนะว่าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้โนกูดไม่ได้ว่ะเออนะฮะใบแดงครับสองเหลืองสองเหลืองนะครับก็ไล่ออกจากสนามไปก็นั่นแหละครับแต่ต้องบอกนะครับว่ามีผลนะเออมีผลมากๆนะครับอ่ะสรุปตารางคะแนนตอนนี้บุรีรัมย์จ่าฝูงมีเก้าแต้มเต็มส่วนเมืองทองเนี่ยเจ็ดแต้มนะครับราชบุรีเจ็ดแต้มแบงคอกเจ็ดแต้มนะครับเกาะโซนหัวอยู่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อยุธยาสี่แต้มไล่เลียงยาวลงมาเลยท่าเรือ บี จี เชียงรายสุโขทัยนครราชสีมาพีทีประจวบนั่นเองนะครับส่วนทีมที่มีหนึ่งแต้มมีแค่สามทีมครับมีอุทัยระยองแล้วก็ลำพูนแต่พลังการมีสองแต้มนะอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศครับไปดูทีสองกันบ้างไปชมกันเลยครับ
ศิวกรเพื่อน หลุดมาแล้วก็เอาลงสวยครับธนาอีซอธนาปั๊มหลอกแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแพร่เจ็ดขึ้นนำจากธนาอีซอแล้วก็เป็นการยิงประตูทีมเก่าด้วยครับ
ธนาอีซอต้องชมทักษะเบสิกของเขา สัมผัสแรกนี่เนียน
หาช่องแล้วก็เปิดฉลับบอลยังไม่พ้นอันตรายเลยครับอยู่ในกรอบเขตโทษซอเป็นกุ๊กให้ใกล้ๆแล้วก็จักรียิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดตามตีเสมอได้สำเร็จแล้ว
โอ้โหแทบจะไม่มี เขานั้นโดนใบเหลืองมาก่อนหน้านี้
ฟิลิเป้ครับฝากตรงกลางจะแต่งคืนยังฝืนเล่นไปได้สุดท้ายเสียบอลไปครับพิรพัฒน์แล้วก็ได้บวนยิงอีกทีครับแม่แต่เบาเกินไปครับรับสบายครับภูมินิวัฒน์ สุวิจักร หยอดมาได้ใช้ความเร็วของอเล็กซ์เมอร์มอสอ้าวทันด้วยอเล็กซ์เมอร์มอสไหลคืนมาตรงกลางซอบินกุ๊กไหลมาพัทละแปะโอ้โห นึกว่าหายครับบอลหลุดกรอบไปนิดเดียว
ทำได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่า มีโอกาสได้วางเท้าเน้นๆเลยครับเนี่ยเพื่อนไหลมาให้แบบว่าไม่มีใครตามประกบแล้วครับดันไปเล็งเสาหลังประตูครับ เนี่ยครับ <laughs> แม่น แม่นเสาครับแต่ไปแม่นเสาหลังประตู
ไม่เต็มเท้าครับ
ถือว่าน่าเสียดายจริงๆครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดโอกาสในการขึ้นนำครับ
อเล็กซ์เมอร์มอส แตะดีเข้าไปในกรอบเขตโทษมีเพื่อนรออยู่เปิดเข้ามา ไม่ได้ให้ตัวใกล้ครับแต่ว่ายังได้ไหลคืนมาแล้วก็พัทรายิงโอ้โหเน้นๆแต่ว่า
แรกเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ล่อเป้าในระยะแบบนี้แหละครับแล้วก็ยิงออกหลังไปและนี่เป็นโอกาสอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าไปติดผู้เล่นของแพร่ครับ ยืนคุมเส้นอยู่ครับ โอ้ให้มาแบบโล่งๆแล้วครับเนี่ยบรรจงปั่นแล้วแต่มัน
บอลยังพัวพันอยู่เอกลาภแล้วก็เสียบอลไปให้กับ การณพงศ์ ไหลออกมาซ้ายอเล็กซ์เมอร์มอสเมอร์มอสทาจี้หน่อยไปสู่เส้นเมอร์มอสดวลกับธนกรเปิดเข้ามาเกี่ยวแล้วก็จับวัดยิง แต่ว่าเบาเกินไปครับลูกยิงของ
เก็บไปด้วยครับ โซมินกุกเนี่ยเดี๋ยวย้อนดูจังหวะยิงของเขานะครับ รับบอลในกรอบเขตโทษตวัดด้วยขวาครับ มันโดนไม่เต็มครับ
ยืนตำแหน่งได้ดีด้วยครับกิติพลอุดม รับแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับ ขยับมากลางประตูพอดี บอลฝากตกกลางศิวกร ให้มาที่วรุษอ้าวลื่นครับแม่ฟิลิเป้ยังเล่นได้ฟิลิเป้พาหนีแล้วก็ได้เจียวเจียวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับแพร่ขึ้นนำอีกครั้งครับ
โอ้โหนี่ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับของฟิลิเป้ จากการจ่ายของวรุษบุญสุขด้วยนะครับผู้เล่นที่ถูกส่งลงมาใหม่ เรียกเสียงเฮจากแฟนๆได้ ดังสนั่นสนามห้วยม้าเลยครับ โอ้โหเนี่ยครับแม่เลี้ยงไก่ครับ คุณสุภวรรณสุภศิริ
คนเปิดนี่เป็นวรุษบุญสุขครับ เปิดโค้งไปกลางประตูแล้วก็วิ่งมาเปลี่ยนทางบอลตรงตะข่ายไปเลยครับ สามประตูต่อหนึ่งครับ แพร่ยูไนเต็ดได้ประตูหนีห่างไปแล้วครับ ของแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
ลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ